พรรคเสียงประชาชน พรรคของประชาชน เพื่อประชาชน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาประชาคมหมู่ที่ สี่ บ้านโนนกอย ตำบลกุดประทาย อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พิธีเปิดตัวพรรคการเมือง พรรคเสียงประชาชน เราทีมข่าวเฉพาะกิจ สำนักข่าวอิสระออนไลน์ จะนำทุกท่านมาทำความรู้จักพรรคน้องใหม่ ที่กระแสตอบรับอย่างล้นหลามจากประชาชน หวังเป็นที่พึ่งพรรคสุดท้ายของคนรากหญ้า เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวทางการเมือง กับการเปิดตัวพรรคการเมืองใหม่ที่ใช้ชื่อว่าพรรคเสียงประชาชน พรรคที่ตั้งขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางบ้านเมืองอย่างแท้จริง การจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ซึ่งกำหนดให้มีสมาชิกผู้ริเริ่มไม่น้อยกว่า ห้าร้อย คน มาประชุมร่วมกันเพื่อกำหนดชื่อพรรค อุดมการณ์ทางการเมืองพรรค และข้อบังคับของพรรค พร้อมทั้งยื่นคำขอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โดยต้องมีทุนประเดิมไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านบาท เพื่อยืนยันความพร้อม เมื่อกกต.รับรองการจัดตั้งพรรคการเมือง จึงสามารถเริ่มกิจกรรมทางการเมืองได้อย่างเป็นทางการ ทั้งการเปิดสาขาพรรคในจังหวัดต่างๆ และการเตรียมความพร้อมส่งผู้สมัครลงเลือกตั้ง อีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญของวันนี้ คือการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรค ซึ่งกฎหมายกำหนดว่าต้องมีอย่างน้อย สิบเอ็ด คน ประกอบด้วยหัวหน้าพรรค เลขาธิการ เหรัญญิก นายทะเบียนสมาชิก และกรรมการบริหารในตำแหน่งอื่นๆ โดยกระบวนการเลือกตั้งภายในพรรคเสียงประชาชน เป็นไปอย่างเปิดเผย โปร่งใส และให้สมาชิกทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ภายหลังการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหาร พรรคได้ประกาศอุดมการณ์ทางการเมืองว่าจะยึดมั่นในหลักความโปร่งใส การมีส่วนร่วมของประชาชน และการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยเน้นการเมืองที่เป็นของทุกคน ไม่ใช่เพียงคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นี่คือก้าวแรกของพรรคเสียงประชาชน พรรคการเมืองที่ประกาศตัวเดินหน้าสู่สนามการเมืองไทย เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของประชาชน พรรคเสียงประชาชน การเมืองเพื่อทุกคน คณะกรรมการที่ได้การสรรหาโดยการลงคะแนนจากสมาชิกที่เข้าประชุมในวันนี้มีดังนี้ หนึ่ง นายเดชชาติรัตนวรชาติหัวหน้าพรรค สอง นายชัยนครินทร์ฉลึกกุลโรจน์รองหัวหน้าพรรคคนที่หนึ่ง สาม นายวิทยาปราบภัยรองหัวหน้าพรรคคนที่สอง สี่ นายกฤติเดชภักดีล้นเลขาธิการพรรค ห้า นางสาวมณีอินจำปาเหรัญยิก หก นายมงคลบัวใหญ่นายทะเบียนสมาชิกพรรค เจ็ด นายสายันมีกุลรัตน์โฆษกพรรค ทีมข่าวเฉพาะกิจสำนักข่าวอิสระออนไลน์รายงาน